ตำนาน อิโตจังตุ๊กตาไม้ผู้ตามหาเจ้าของเสียง เรื่องเล่าจากหมู่บ้าน ในภูเขาจังหวัดนางาโนะที่โรงเรียนประถมร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งปิดไปกว่า 40 ปีมีห้องเรียนห้องหนึ่งที่ยังคงมีโต๊ะเก้าอี้และของเล่นไม้สมัยเก่าทิ้งไว้ ในสภาพเดิมหนึ่งในนั้นคือ อิโตจัง ตุ๊กตาไม้ญี่ปุ่นทรงกลมผมหน้าม้าใส่ชุดนักเรียนหญิงสีกรมท่าเลอะฝุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ที่นั่นได้อย่างไรแต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมักเตือนลูกหลาน ไม่ให้เรียกชื่อว่า อิโตจัง ขึ้นมาเสียงดังเด็ดขาด โดยเฉพาะในบริเวณโรงเรียนร้างช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพร หาถ้าเธอได้ยิน เธอจะเดินหาเสียงนั้นจนกว่าจะเจอคนที่เรียกเธอ เรื่องเริ่มต้นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งเดินทางมาเพื่อถ่ายสารคดีเกี่ยวกับสถานที่ร้างพวกเขาได้รับคำเตือนจากชาวบ้านแต่ก็หัวเราะและไม่สนใจจนกระทั่งหนึ่งในทีมอย่างมิกิตเดินเข้าไปในห้องเรียนแล้วหยิบตุ๊กตาไม้นั้นขึ้นมาเล่นพร้อมกับพูดติดตลกว่า น่ารักดีนะอิโตจัง ทั้งทีมอัดเสียงไว้โดยไม่ได้ใส่ใจ แต่ในช่วงกลางคืนขณะที่ทุกคนนอนพักอยู่ในกระท่อมใกล้ภูเขาเสียง ตึงๆ คล้ายไม้กระทบพื้นดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง ทั้งที่อยู่ลึก ในป่าไม่มีถนน ไม่มีคนเดินผ่านมาเพื่อนคนหนึ่งมองลอดม่านไปเห็นเงาเล็กๆ รูปร่างเหมือนเด็กผู้หญิงยืนอยู่นิ่งๆ แต่ไม่มีใบหน้าเหมือนถูกลบออกไปด้วยพู่กันคืนที่สอง ทีมตัดสินใจกลับไปโรงเรียนร้างในตอนกลางวันเพื่อจะพิสูจน์ให้ชัดแต่ตุ๊กตาไม้ที่เคยวางอยู่บนโต๊ะหายไปเหลือเพียงรอยขูดของขาบนพื้นไม้เก่าๆที่ลากยาวจากโต๊ะไปจนถึงประตูห้องกล้องวงจรปิดที่พวกเขาติดไว้ตอนแรก ไม่สามารถเปิดดูไฟล์ได้ มันขึ้นแต่หน้าจอดำ พร้อมเสียงเด็กกระซิบ ใครเรียกฉัน จบหลังจากคืนนั้นมิกิก็หายตัวไปจากห้องพักไม่มีร่องรอย หรือเสียงใดๆมีเพียงรอยเท้าไม้เล็กๆ บนพื้นหญ้าเปียกฝนวนอยู่รอบห้องหลายรอบทีมที่เหลือรีบหนีกลับโตเกียว ไม่หันหลังกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยหลายปีต่อมามีนักท่องเที่ยว โยบังเอิญถ่ายรูปห้องเรียนร้างนั้นแล้วโพสต์ลงในโซเชียล ในภาพปรากฏเงาของตุ๊กตาไม้ นั่งอยู่ริมหน้าต่าง พร้อมกับแคปชั่นที่ทำให้คนอ่านขนลุก ถ้าใครรู้จักชื่อน้องตุ๊กตานี้ช่วยบอกหน่อยนะคะเหมือนน้องพยายามจะพูดอะไรกับเราเลยค่ะเหมือนจะบอกว่าอิโตจังคำเตือน อย่าพูดชื่อเธอในที่ที่มีไม้เก่าห้องเรียนหรือเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ไม่มีที่มา เพราะเธอจะเดินหาเสียงนั้น ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าไอแจนแกนแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น